วันนี้เขาก็ออกมาก่บานพี่น้องแต่ว่าคากับเลยเนาะคำ <c oughs> เรืองไทยวิลลยจะไม่เกรียงเฮือกกอมทโทรศัพท์นี่ไม้ไปร้ครสบแกทโทรศัพท์ด้วยเนาะ ฮะนน่ถ่ายวีดีโอยังเกรงนโทรศัพท์นอยึ่โทรศัพท์เดลือนอาแร้ามาหน่อยเออยไยอบราฮเข้ามาดิดูดิเขาเฮ้ยแน่ครึ่งโทรศัพท์คนะครึ่งโทรศัพท์คร่งยูโฮมไายจอ 嗯嗯，对的，嗯。 ออไออเดออเดออเดพอฝนตกนักพิน้องเนาะเสียมากสาวขึ้นลงทางนี้เลยหนึ่งัหนึนนสัสบายดีมันนี้เข้าออกไปสวนนักพิ่น้องเ อันนี้เมนคัวกัคัวหัวเจียทด,ยดท่านา้าดอกเกิดศูนย์แปดทาน้าเป็นศูนย์แปดเออประยุท กันเจ้าคุนจกโคจะแด่แล้วต้องลอยต้องลอเลยอันนี้เมนปลาเนาะแต่ว่าบาตังกะมีแต่ปลาแต่ดงพวาวเพื่อนมันก็อยู่อยู่ในเนาะแ้วเขาเขาเจาะอะไรแกบดัดพวกไมโออก่สินะมันจะแน้เห็นแต่ปลาหม่โอ้กเเพื่อน แต่บางร้านกขาจะขายอาหานขายสินค้าเล็กๆน้อยๆน่อพลัูคองแต่ละคขบขวดโอ้มักถรีนขนาด <c oughs> น่าบุกมันกินบุดเลย เออเจที่แล้วสองาที่เรอมาเอกดินนสองสองนีอ้ออันนี้มนจะมีหารสองสามหามน้องอยู่ในบ้าน อันนี้เป็นจุดสุมนอกพี่นอ้องนทางบานในทางนี้เขากรายมกมวงพอส่งนี้ส่งหมอมวงคายัางไงม่ขาดไมยังสมบูรณ์อ้ามพยักซื้อกตะวเพราะวไม่ขาดก็อย,าอายอ่าอัดอึนนีวเราให้จองให้ค้าวไม่ขาดไม่ขาดสนาทีแล้วอ,อสีหัวตัง้งเขาเพื่อนเน

chào tên mặc bàn là cá miệng đi đẹp lợi เขไาไับอเกมอนเลยทําเปน็นแดงๆไปว่หยุดปิดเครื่องรถทําเปน็แนแดงๆยี่ได้ห้อมันตอะไรเงี่ยเฮมาเลยมาเลยจะได้ยิงสิบปอีกเรียบร้อยบันิมาหอวเทือนเลี้ยวพี่นอ้องอาม่ s โอ้ยผู้บาวสองคนเลยอาแสงเฮ้ย Cụp thằng Tang tí vào không nghe